สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน ศุกร์ที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ นะครับ วันนี้ Fear and Greed Index สามสิบสี่ จากเมื่อวานนี้ ยี่สิบเก้า เมื่อ สอง ปีที่แล้วถ้าใครจำได้มีข่าวดังมากข่าวป๋า Elon musk ถูกฟ้องกล่าวหาว่าปั่น Dogecoin มีนักลงทุนรวมตัวกัน ยื่นฟ้องเรียกร้องค่าเสียหาย สองแสนห้าหมื่นแปดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ นี่นะครับ มีนักลงทุน Dogecoin เนี่ยฟ้อง Elon Musk Tesla และ SpaceX กว่า สองแสนห้าหมื่นแปดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ว่าด้วยความเสียหายจากที่ไปลงทุน Dogecoin และมองว่า Dogecoin เป็นแชร์ลูกโซ่ นี่นะครับเขาบอกว่า Dogecoin investor sues Elon Musk, Tesla, SpaceX for two hundred fifty-eight billion dollars claiming pyramid scheme นะครับ นักลงทุน Dogecoin ยื่นฟ้อง Elon Musk Tesla และ SpaceX เรียกร้องค่าเสียหายกว่า สองแสนห้าหมื่นแปดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยฝ่ายโจทก์เนี่ยกล่าวหาว่ามันเป็นการร่วมกันทำแชร์ลูกโซ่ คือกลุ่มที่รวมตัวกันฟ้องเนี่ยเขาบอกว่า Elon musk ใช้ความเป็น Elon musk เพื่อปั่นเหรียญ Dogecoin ภายใน สอง ปีเนี่ยปั่นจนโดสพุ่งขึ้น สามหมื่นหกพันเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปล่อยให้มันร่วงลงมานะครับ แต่ล่าสุดเมื่อคืนนี้มีข่าวว่าศาลท่านยกฟ้อง โดยศาลท่านลงความเห็นสั้นๆนะครับ ท่านบอกว่าไม่มีนักลงทุนที่มีเหตุผลคนไหนหรอก ที่เขาจะพึ่งพาคำทวีตของ Elon musk เอามาใช้เป็นการแนะนำในการลงทุน ยกฟ้องทันทีนะครับ ปีนี้นิตยสาร Forbes Magazine นะครับ ประจำเดือนมิถุนายน จัดอันดับให้ Elon musk เป็นมหาเศรษฐีที่รวยที่สุดในโลก ด้วยทรัพย์สินรวมกัน สองแสนห้าพันสี่ร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐนะ Elon musk ถูกฟ้อง สองแสนห้าหมื่น แต่มีเงินแค่ประมาณ สองแสนห้าพัน ล้านนะครับ เพื่อนๆนึกภาพ คือเราเข้าใจว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่ Elon musk จะแพ้คดีแบบนั้น แต่นึกภาพเกิดแกแพ้ขึ้นมาแล้วแบบต้องเริ่มชีวิตใหม่ไปทำงานแมคโดนัลล์อะไรแบบเนี้ย นึกภาพสั่งเบอร์เกอร์จาก Elon musk เพื่อนๆ พี่ Elon musk ขอชีสเบอร์เกอร์หนึ่งอัน คือผมไม่รู้ว่าผมจะร้องไห้เพราะสงสารหรือร้องไห้เพราะขำกับสถานการณ์ คิดยังไงคอมเมนต์เข้ามา ต่อไปมาแสดงความยินดีกับท่าน Nayib บูกิลีนะครับ ประธานาธิบดีของเอลซัลวาดอร์ประเทศแรกของโลกที่สามารถใช้ Bitcoin เป็น legal tender ชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย และก็อีกหลายอย่างที่ท่าน Nayib เนี่ยสร้างชื่อเสียงให้กับ Bitcoin กับอุตสาหกรรมคริปโต ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากทั่วโลก โดยเฉพาะจากฝั่ง ไอ เอ็ม เอฟ ถ้าใครจำได้ นะ ล่าสุดท่าน Nayib Bukele ขึ้นปกนิตยสาร Time Magazine นะครับ คนที่ตามข่าวประเทศเอลซัลวาดอร์จะทราบดี สมัยก่อนเอลซัลวาดอร์เนี่ย เป็นประเทศที่มีปัญหาในเรื่องของแก๊ง เรื่องยาเสพติด เรื่องของความเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อน จนกระทั่งท่าน Nayib ได้ตำแหน่งประธานาธิบดี แล้วก็มา ปฏิรูปวงการตำรวจ ปฏิรูปกองทัพ แก้ไขปัญหาแก๊ง แก้ไขปัญหาอาชญากรรม ที่ปรึกษาของท่าน Nayib นะครับ บอกว่า เป็นโชคดีของเรามาก ตอนนี้เราได้ปรับเปลี่ยน image ของประเทศ ปรับเปลี่ยนภาพลักษณ์ของประเทศ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราไปจ้างคนทำ พี อาร์ โฆษณาประเทศเราเนี่ย อาจจะใช้เงินหลายล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่ทุกวันนี้ ประเทศเราแค่ถือ Bitcoin มันก็เปลี่ยนภาพลักษณ์ เปลี่ยนหน้าตาของประเทศเราแล้ว นะครับ ท่าน Nayib นี่เป็นสมัยที่สองที่ชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดี หลังช่วงต้นปีเนี่ย พอได้ชัยชนะปุ๊บ แกเรียกประชุมด่วน เรียกประชุมด่วนคณะรัฐมนตรี ทุกคนที่ทำงานภายใต้แก คนสำคัญสำคัญ และในการประชุมเนี่ย เป็นการประชุมที่แบบ เปิดไลฟ์สดสาธารณะ เป็นการประชุมที่ ทั่วโลกปรบมือให้ท่าน Nayib Bukele ผมเองฟังและขนลุกมากๆ นี่นะครับ อย่างที่เห็นนะครับ ทุกคน มากันครบ
Todos los que estamos aquí reunidos son parte del Ejecutivo,
ผู้บริหารประเทศ ทุก คนบุคคลสำคัญสำคัญ คณะรัฐมนตรีที่ทำงานภายใต้ผม
del órgano ejecutivo, que es el que, del cual yo estoy encargado, a excepción de una persona.
ส่วนที่ไม่ได้ทำงานภายใต้ผมวัน นี้และมาด้วย
Es el fiscal general que está aquí, él no es del Ejecutivo.
เนี่ย คือท่านอัยการสูงสุด
Y está acá por una razón bien sencilla,
และที่ผมเชิญท่านมา ก็เพราะ ผม
y es porque
ง่ายๆเลย ต้องการจะร้องขอให้ท่านเนี่ย
le quiero pedir en público de que
สืบสวนสอบสวนทุกคนที่ อยู่ในห้อง
investiguemos a todos los que están acá,
นี้ ตรวจสอบย้อนหลังด้วย ผมว่าทุกคนคงไม่มีปัญหาใช่ไหม
para atrás y para adelante. Yo me imagino que pues no, no hay ningún problema, ¿no?
มีคนเคย ถามผมว่าผมเคยกลัวตายไหม
Hay una persona que me dijo una vez, mire, tú no, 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 no le temes a la muerte.
ผมตอบเลยว่า ผมไม่อยากตายหรอก แต่สุดท้าย
Yo le dije, no, pues claro, nadie se quiere morir.
วันหนึ่ง ทุกคนต้องตาย อีกร้อยปีทุก คนในห้องนี้ไม่มีใครเหลือแน่นอน
Yo no me quiero morir, pero yo sé que me voy a morir algún día, como todos.
แต่สิ่งที่ผม กลัวที่สุดคืออะไร
Si hay algo que no se puede escapar es de la muerte.
ผม กลัวที่จะทิ้งชื่อ เสียง ที่ไม่ดีไว้กับคนรุ่นหลัง
Todos los que estamos aquí en,
เพราะอดีตประธานาธิบดี
pues, en cien años, pues no va a haber nadie vivo.
บางคนเนี่ย ติดคุก
Nadie.
ส่วนบางคนหนีออกนอกประเทศ
Ninguno de los que estamos aquí,
และส่วนใหญ่
lo más probable es que
พวกเขาถูกจำว่าเป็นพวกทุจริต โกงกิน
nadie sabe cómo se llama el papá del abuelo de uno.
ผมไม่อยากถูกจำแบบนั้น
Pero
ผมเลยไม่โกงชาติ
hay algo que yo sí le tengo miedo,
เพราะนั่นไม่ใช่สิ่งที่ผมอยากให้คนจำ
y es a dejar un mal legado.
แต่อดีตประธานาธิบดีของเราท่านหนึ่งเนี่ย
Y hay presidentes, unos presos, otros
มีคนชอบพูดว่า ท่านไม่เคยโกงกิน
fugitivos,
แต่คนรอบตัว
pero la mayoría son recordados como ladrones.
ของท่านน่ะ โกง สมมุติว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่อง
Yo no quiero ser recordado como el ladrón.
จริง ถ้าท่านไม่ได้โกงจริงๆเนี่ย ท่านต้องเป็นคนไร้เดียงสามากๆ
Entonces yo no robo,
เพราะท่าน
porque no quiero ser recordado como el ladrón o el corrupto.
เคยเป็นความหวังของประเทศเอลซัลวาดอร์
Pero hubo un presidente, el presidente Duarte, que la gente decía en ese entonces,
แต่ชื่อเสียงที่ ท่านทิ้งไว้ก ลับกลายเป็นว่าท่านเป็นคนสะอาด
el presidente no es ladrón,
ที่มีแต่โจรล้อมรอบ
pero se rodeó de ladrones.
เพราะฉะนั้น
Y en algún momento representó una esperanza para, para el pueblo salvadoreño.
มันจะไม่เกิดขึ้นกับผม ผมจะไม่เป็นประธานาธิบดีแบบนั้น
Pero si acaso es verdad que
ฟังแล้วขนลุก เพื่อนๆทางบ้านคิดยังไงกับผู้นำท่านนี้ คอมเมนต์เข้ามา วันนี้ประมาณนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม การลงทุนบนตลาดคริปโตเนี่ยให้อะไรกับผมเยอะมาก
ให้อะไรอะพี่
มันสอนให้ผมเป็นคนไม่ประมาท
โหสุดยอดอะ
มันทำให้ผมเข้าถึงเทคโนโลยีใหม่ๆที่เปลี่ยนโลกใบนี้
พี่รู้ว่าพี่ล้ำมาก
นอกจากนั้นแล้วเนี่ย การลงทุนบนตลาดคริปโตเนี่ย ยังเปลี่ยนรถผมมาแล้วนะ
ๆสมัยก่อนพี่ขับอะไร
สมัยก่อนขับโตโยต้า
และทุกวันนี้อะครับ
ทุกวันนี้นั่งรถเมล์